เมื่อวานเข้ามันนี่
ไผล่ะ
<laughs> ฮะ
ไผล่ะ
บ่ไผแล้ว
เออ
ถ่าย วิดีโอ ลอกหน้าดินใหม่ เสียวๆก็เลยวานก่อนครับ ใส่คนวานเอาเจ้าของหน้าเพิ่นแล้ววะวาน ให้เดียวเลยครับหลอกให้เดียวยาวๆเลย
มีแต่กี่หินแห่
หินแห่ครับ วานซอยเพิ่นอยู่บางหันย่านเขาปลูกบ่พอ มัก
โหเนาะ จัดการให้ตัวเนาะ
มักทีมักห่างจัดเองเลยครับ
เพื่อไว้เพื่อไว้
เพื่อไว้เพื่อบ่เกิด
มันเป็นกี่หินแห่
แต่หินแห่เพิ่นหลอกไหมครับ
จังหวัน มันแห้งพวกนะ ก็ต้องเพื่อไว้พร้อม
หินแห่ล้วนๆ <laughs> เอเซเลย ลอกหน้าดินไหมครับ มันสูง มันแรงมากกินเขาบ่ได้ ยาวแล้วครับพูน พอกันเถอะ บรรยากาศ หมุนๆ ปันหน้า ทั่วแล้วนะ
ทั่วตัว
เอา อย่างคือทั่วเร็วแท้ บ่เบิดนะ
เยอะวัน
ว่า
วันมันเบิด
ว่าสิบ่พออุตส่าห์บ่วานซอย พ่ออีหลีว่ะ
สามนาทีเนาะให้นะ
เขาปลูกเขาปลูกสามสอบ ปั้นโดยเสี่ยงหน่อย
มันยังบ่เต็ม
ถ้าปั้นอย่างเดียว
ปลูกบ่เต็ม
สามสอบนะครับ สามสอบสามไห้ โลกเป็นไห้เดียว
สามสอบอยู่ทางวัด
แต่ว่าเต็มดอกครับปูนยาวอยู่ บรรยากาศบ้านไทยหน้าหดครับ
สามข้อ
ภาพบรรยากาศ ข้างฟาร์ม ควาย นะครับ
ที่เราไปหรอครับ
บัว
คือบ่กี่
มาปั้นให้เดียวครับ เพิ่นย่านฝนมาลงบ่ได้ มือมาไถหดติดเสยฝนตกแล้ว ค่าเลงเงงอยู่นี่ครับ ติดติดห้อยมือไปโค หลอกก็หลอกลงเลิกเลยครับ ประมาณสิบ่เอวอยู่บ่ฮะ ลอกลงนะ
เพียงเอิบ เพียงแอว
เอวพุ่นแล้ว ลอกลงนะครับ
มันจะดื้อ แต่มัน ผู้ตำแน่กับท่วมหัว
<laughs> ถ้ามันนั่งนี่ท่วมหัว วานเข้าไปนะครับ มานายับรถออกให้เร็ว วานให้มันทั่ว เสียงหน่อย มักถึงกับเปิดรถแต่ว่าเรียนนี่ มันก็คิด ปั่นไปรอบนึงนะครับมัน ค่อยยางง่าย ยางวานง่ายนะครับ กับปั่นไปแล้วละรอบนึงแล้ว ใส่ว่ายางง่ายแน่ แต่ความมันเป็นสองไห้นะครับ หนึ่งอันนี้ก็สองไห้นี่ ตัวสามให้ล่างไม่ได้หลอกนะครับปีกายนี่ ปั่นบ่ได้ ฝนดีแห้ง ติดอย่างเดียว บรรยากาศ ประมาณสองโมงเช้า ท่านสมัยอยู่มาหน้ามีรถยนต์รถอย่างมา
เรียบร้อย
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 <laughs> มือปั่นใจฮ้อนแล้ว ปั่นขอบกันนะพ่อน่ะ ปั่นขอบทีนึงก่อนป้น ป้นซ้าย
เบิ่ง
เพราะว่าเพราะว่าหัวงานตัวล่างกันบ่ท่านนี่ เก็บแล้วนะครับ
พุ่นน่ะ ตกเขาเจ้าเด้อพุ่นน่ะ
เดี๋ยวไปเหยียบเสาปูนเพิ่นออกนะ
อ่านบอกก็ไปงัดขึ้นอยู่นี่
ไปวนซ้ายวนซ้ายรอบนึงซะก่อนยังปั่นใส่กลาง สั่งงานก่อนนะครับ ยังบ่ทันรู้เรื่องอยู่โซเฟอร์ยัง ง่ายครับมัน ง่ายง่องเลยล่ะ
วางเดี๋ยว นี่คือเรื่อง
ได้กินบ่บู้แล้งแปดสองหนปีนี้ แล้งคักตกมาเทื่อเดียวพอได้ไถนาหดแล้วก็หายเลย เมื่อวานนี้ก็เป็นตาตกบ่ตก ไงนะครับคุณ หินแห่นะครับ เป็นตาไป โรยทางดีดีครับนี่แต่หิน หินงามพร้อม ไงนะครับ หินแบบวู้ ว่ามัน หินล้วนๆนะครับ เป็นตะโรยทางดี เกิดบ่มุเจ้าว่า แล้วจะพามาถ่ายเบิ่งอีกทีหนึ่งตอนมันเกิดนะครับ นี่ล่ะฝนเล็กๆนะครับนี่มาว่านมาไว้นะครับบ่ได้ เขาปลูกบ่ได้แช่น้ำดอก ว่านแห้งเลยครับเพราะว่ามันจึงสิหมักไว้ ถ้าแช่น้ำมันเดี๋ยวมันเป็นโพรงแบบ มันบ่เกิด ให้ยาวๆแบบนี้ก็ดีอยู่ครับ บ่ได้อวยบ่ได้เก็บมุมบ่ได้เก็บหยังแล้วเร็วพร้อมครับ ปั่นปั่นไปรอบนึงแล้วนวลแหน่จักหน่อย มาไถไว้โอ้ก้อนโคโลเคเล เป็นแต่ ย่างยากให้ เพิ่นลอกใหม่ครับปรับบ่ทันหลายดอก ปีหน้าสิมาเบิ่งใหม่หม้องใดมันโหงบ่โหง ปีนี้บ่กล้าเฮ็ดหลายเดี๋ยวมันไปเจอหินแห่น่ะมันไถบ่เข้า หว่านข้าวบ่เกิดสามบ่ได้ก็โอ้ ยาวอีกครับ แต่คลิป ก็ได้หยิบมาถ่ายคลิปให้เบิ่งครับ บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับทุ่งไร่ทุ่งนา สามร้อยหกสิบองศาพู้นแหล้ว แต่มื้อนี้ก็ว่าสิมาไถ นาทุ่งนี้ครับ นาข้างๆ ไถไว้ถ้าหว่าน ถ้าฝนอีกจักเทื่อก่อนมั้ง ฝนบ่ทันมา ถ้าฝนอีกจักเทื่อก่อนครับ ไถไปเรื่อยนะครับ ใส่คนหว่าน หว่านหนาเติบอยู่ครับ นี่ครับสิมาไถนาหดตรงนี้ ยาวลงไปพู้นแล้วครับ ฮอดหม้อง นี่ครับฮอดพู้นละ ไกลอยู่ครับ จั่งใดก็จบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ